กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่เรียนเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ได้เลขตัวใหม่ได้อครับได้เลขตัวใหม่มาฝาก เอฟ ซี ครับ เป็นเลขสองตัวแดงจึงคืงว่าซั่นครับ สองตัวแดงจึงคืงเนาะครับเนาะฝันเมื่อคืนนี่ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเมื่อคืนนี่ให้เน้นๆหนักๆเพิ่นว่า ตัวนี้ละมาแท้ครับผีหน้ามาบอก ผีหน้ามาบอกเลขครับ ไปไต่แมงกีนูนเอาแมงกีนูนมาให้เนาะครับเนาะ แมงกีนูนมูลตัวแดงจึงคืงครับ สิเป็นเลขสองตัวสามตัวแดงจึงคืงตัวใดก็ไปรับชมกับแม่เลียนครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงกันไปเด้อครับ ไปรับชมทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะแม่เลียนอยู่กรุงเทพครับ ครับท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยครับลืมลืมครับท่านผู้ชมก็มี เอฟ ซี ใจดีเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ใจดีใจบุญสุนทาน มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่เลียนไปซื้อหมากซื้อผู้เนาะครับเนาะเอาไปใส่ส่วนตัวเนาะครับเนาะนี่แหละครับพี่หน้าหน้าครับคุณพี่หน้าหน้าเนาะครับเนาะเป็นภาษาอังกฤษสื่อของเพิ่นมอบมาให้พันสามครับ กาซอยค่าน้ำมันรถบ่าวแอมเราทงเนาะครับเนาะกะมอบให้แม่เลียนเบิดเลยครับซื้อหมากซื้อผู้สมทบทุนซอยกันเนาะครับเนาะสิตูนแม่เลียนครับนะครับมี เอฟ ซี บ่ประสงค์ออกนามครับซอยแม่เลียนไม่อีกครับเนาะครับเนาะห้าร้อยบาทครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเงินไหลมาเทมาเด้อครับท่านผู้ชมคิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาครับ ไปรับชมตัวเลขกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่เรียนสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ยฝันดีแล้วบ่ครับแม่เรียน
เออฝันดีอยู่เรื่องนี้ฝันคักแห้งเด้อบัดนี้
ฝันว่าจังไดเนาะครับเว้าอันสู่บ่าวแอมเราตรงกับ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
โอ้ยฝันว่าอันนั้น ไปหน้านั่นล่ะนั่งอยู่เถียงหน้าบัดนี้มีเด็กน้อย กับพ่อเพิ่น เพิ่นอันนี้ ถือคู่นั่นล่ะเพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บแมงจีนูนเพิ่นว่ามันกันหลายเพิ่นว่า แมงจีนูนก็มีแต่ตัวแดงๆเพิ่นได้มาเต็มคู่เพิ่นก็เยอะแยะเยอะแยะที่ได้อันนั้นคู่เพิ่น
ครับ
เพิ่นยางมาเพิ่นว่ามาแวะน้ำเพิ่นว่า เออกินกินกันเลยว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยอันนี้เอาเพิ่นสิเอาอันนี้ให้เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจกให้ เพิ่นจกเลขให้อยู่ในดินเลขนั่นจับขึ้นมาโตแดงจริงๆมันสิออกข้างล่างเด้อเพิ่นว่า
ห้วยเลขสามตัวหรือสองตัวล่ะแม่เรียน
เลขสองโตเพิ่นบ่ให้สามโต
บ่อันผีหน้าหัวหยองหรือผีหน้าผู้ชายกว่านี่
ผู้ชายนั่นล่ะมาอันนั้น พ่อกับลูกเพิ่นสองคน
ครับครับครับ โอ้
เพิ่นเอาอันนั้นเพิ่นเอาขึ้นมาให้เพิ่นว่าอันนั้น โต๊ะโต๊ะใต้มันน่ะมันสิออกข้างล่างเด้อเพิ่นว่ามาเบิ่งว่าแดงครึ่งครึ่งเป็นสีช้ำๆนะคือสีเลือดหมูนั่น
ครับครับครับ เป็นตัวไหนเนาะ
ทางบนนั่นทางบนนั่นเห็นสองฟองเพิ่นเห็นเพิ่งเพิ่งนั่นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าข้างล่างนั่นสามศูนย์เพิ่นว่าโต๊ะสามศูนย์น่ะสิออกล่างเด้อเพิ่นว่า
ห่วย เจ็ดเก้ากับสามศูนย์
เพิ่นว่าสามศูนย์ออกล่างเด้อแต่ข้างบนเพิ่นบ่บอกว่าออกหยังบ่ออกหยังอะนะเพิ่นว่าเจ็ดเก้านั่น แต่ว่าข้างล่างเนี่ยออกสามศูนย์เพิ่นว่าแต่โต๊ะแดงครึ่งๆได้ทั้งสองฟองทั้งสองฟองนั่น
ครับ แต่ก็ต้องกันไว้ทั้งสองแหล้วเนาะครับแม่เรียนเนาะ
เออฝันคักแห้งได้งวดนี่ฝันแต่ฝัน คักแห้งขนาดเลยงวดนี่
ครับ ฝันคักแข้งฝันมื้อใดครับคุณแม่เรียน
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้เลย
เออฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็วันศีลน้อยครับ
บ่
มื้ออื่นนี่ก็วันพระ
บ่หูแล้ว
เออครับ
ก่อนที่แจ้งกันได อันนี้สิลุก ว่าสิลุกก็บ่ได้ลุกก็ลุกออกมาและว่าเห็นโมงหนึงพอแห้งแล้วห่วยว่าว่าไปนอนฝันม่วนตัวนี้ว่า
ครับ
ฝันว่าเอาว่าซั่นแม่งกินนู่นน่ะโตแดงจึงคือมันตกลงมาจากเทิงๆนะเพิ่นกกไม้ต้นบักไม้สูง
ครับ
มันบินลงมามาบินเป็นฝูงมาเลยไง ไปกระจายลงมาบันโตแดงจึงคือเอาแลนเลยแล้วแลนไปเอาคือกัน
โอ้ โอ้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  ครับ
เพราะว่าเจ้าอันนั้น เจ้าอันนั้น หลายๆก็เพราะพี่กว่าเอาเพื่อเจ้าแล้วเพิ่นว่าขอยได้ แล้วได้เกือบเต็มกู
แมงกินูนน่ะ
แมงกินูนแดงมีตั้งแต่โตแดงแดง
โอ้ย แต่ขัวแซ่บเนาะครับ
บัดนี้ก็เอาเอาคนว่าที่แรกว่าตั้งแต่เพิ่นสิให้แมงกินูน เพิ่นก็ว่าแมงกินูนเอาเอาคนว่าเพิ่นก็จกดินอันนั้นให้
ครับ
เพิ่นก็สิเอาแมงกินูนล่ะให้ จกดินเที่ยนั่นดินเลขกัน ดินเลขนั่นเจ็ดเก้าบัดนี้เจ็ดเก้ากับกับข้างล่างนั่น
ครับ
สามศูนย์เพิ่นว่าสามศูนย์นี่ออกข้างล่างเด้อเพิ่นว่า ออกล่างตรงตรงเลยเพิ่นว่าสามศูนย์เพิ่นว่า
ครับ โอ้ย สร้างว่าแท้ครับบาดนี้ตัวแดงทั้งสองบ่ครับคุณ
โอ้แล้วฝันคักแข้งกันยังว่างวดนี่
อันตัวใดตัวแดงแดงเบิดทั้งสองหรือแดงตัวใดตัวหนึ่ง
แดงทั้งสองแดงทั้งสองแต่เพิ่นว่าตัวล่างนั่นสามศูนย์นั่นออกล่างเด้อเพิ่นว่า
โอ้ครับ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 
ออกกลางเลยสามศูนย์นั่นเพิ่นว่า
อืมครับ
ห่วยว่า
แล้วก็เลขตัว
บัดนี้เพิ่นกำลังสิเอาอ่ะเอ้อ
ครับเอาคุณแม่เรียนบอกก่อนครับ
เพิ่นกำลังสิเอาอันนั้นให้เพิ่นว่าเอาอันนี้มาใส่เพิ่นว่าเอาถุงมาใส่เอาเพิ่นว่า เอาถุงมาใส่เอามันกินนู่นมันกินนู่นน่ะก็มีโตงามทำทำอยู่กูมือล่ะให้โตแดงครึ่งครึ่ง
ครับ
แดงคักแดงงามว่าซั่นอุ้ยเป็นตาหักเป็นตาเออจังว่า
ครับ
ดีใจว่าซั่น
ครับ
ได้หลายก็ได้หลายแล้วโลดมามาพอโอ้เท่ากับเก็บเอาคือกันแล้ว เก็บคุบเอาคุบเอาหมดลงในขี้ดินกับปานนั้นเก็บเอาว่าซั่นมันแดงครึ่งจริงๆอยู่ดอกมันหลายแล้วโลดมา
ครับ
สั่นโคกโคกมันบินลงมาเป็นฝูงเป็นหมู่ลงมา
ครับ
คนก็สั่นคนเก็บเอาหลายคนเก็บเอาเบิดบ้านแล้ว
ครับ
คนมาเก็บก็สั่นแตกมามาเก็บเอาตั้งกัน
ครับ
แต่แม่น เอฟ ซี เพิ่นซื้อกับกับสิตัวนี้แหละตัวสามศูนย์นี่แหละ
ครับ
กับเจ็ดเก้านี่แหละ
ครับผม
สามศูนย์เพิ่นเอาออกข้างล่างเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกนะ
ครับ สามศูนย์ข้างล่าง
เพิ่นว่าออกล่างสามศูนย์พุ่นน่ะ
ครับ แต่แต่แต่เลขชุดเก่าล่ะคุณแม่เลขชุดเก่าเป็นตัวใดก็เลขสามตัว
เลขชุดเก้ากับ สี่ห้า กับสี่สองห้า
ครับ ก็กันไว้นำแน่เนาะครับ
แต่ว่าก็ จะเอานั่นแน่แต่ว่าตัวนี้คักแห้งเด้อตัวอันนี้ตัวคนบอก
ครับ
เออแดงเป็นเลือดหมูเลยแดงเป็นสีเลือดหมูแล้ว
ครับ
แต่คนว่าคนคนเน้นเพื่อสามศูนย์นั่นออกข้างล่างเลยเด้อเพิ่นว่าออกข้างล่างตรงตรงเลยเด้อเพิ่นว่า
อืมเจ็ดเก้าเพิ่นบ่ว่าจั่งใดบ่
เพิ่นบอก เจ็ดเก้านั่นเจ็ดเก้านั่นกระปองทั้งช่องนั่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าออกล่างออกบนนะเพิ่นเพิ่นบอกแค่สองตัวสามศูนย์เพิ่นว่าออก
เพิ่นเสยอยู่
อันนั้น เจ็ดเก้านี่ก็ก็ส่งมาล่ะ
ครับ
แต่ว่าคนหังคนหังมาบอกกองเดียวคนบอกโต๊ะโต๊ะใต้มันน่ะโต๊ะสามศูนย์นั่นออกออกล่างเด้อเพิ่นว่า
อืม ครับครับครับ
สามศูนย์ออกข้างล่างเด้อเพิ่นว่า
ครับ แต่ก็กันไว้ทั้งล่างทั้งบนทั้งสองปองน่ะเนาะคุณแม่เนาะ
เออ แม่นกันไว้ทั้งสองนั่นล่ะทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะ
กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะครับเนาะ
แล้วเพิ่นบอกสั่นก็บอกไปจังซั่น
เพื่อความปลอดภัยเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวก็เมื่อล่ะสิ้นเดือนพุ่นล่ะก็เมื่อล่ะ
ครับครับครับสิ้นเดือนสิ้นเดือนเนาะครับเนาะแม่เรียนอย่าไปซื้อเด้อมื้อนี้เด้ออย่าซื้อเด้อ
จ้าจ้า จ้าจ้าบ่ซื้อดอกให้อีซี่เพิ่นซื้อ
งวดนี้อย่าซื้อโอ้ ครับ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 
โอ้ยฝันคักแท้ก็เลยหล่นนะว่าตายบ่เคยฝัน
ครับ
คนฝันก็ว่าฝันคักจ้ะ
ครับ ก็ก็มี F
แต่ว่าฝันคักแท้เลย
ครับก็มี เอฟ ซี ใจบุญมอบเงินให้คุณแม่อยู่ครับที่มอบให้พันสามผมก็มอบให้แม่เรียนแล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
อัน อวยพรให้เพิ่นแหน่ครับแม่เรียนอวยพรให้เพิ่นแหน่
เออโอ้ย เอฟ ซี เอ้ยขอให้อันนั้นเด้อล่ะเอ้ยทำเอ้ยให้เจริญเจริญก้าวหน้าทำมาค้าขึ้น ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ลาภให้รวยเด้อให้ได้หลายกว่าเก่าให้ไหลมาเทมาเด้อเงินทองใจขาดแต่เกิน
ครับ สาธุสาธุ
คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สิ่งนั้นให้ได้แต่สิ่งที่ดีมีแต่คนดีๆปกป้องคุ้มครองรักษาเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยนะเอาอาเอ้ย
สาธุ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 ให้
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อทำมาค้าขึ้นสาธุจ้าสาธุสาธุเด้อจ้ะ
ครับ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 โอ้
เออ
ก็บ่รบกวนเวลาแม่เรียนเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
จ้า
โอ้ยขอบคุณแม่เรียนหลายๆครับที่รับโทรศัพท์บ่าวแอมเราทงครับ
ค่ะจ้าจ้ากำลังพักเที่ยงกินข้าวค่ะ
ครับให้มี โอ้ครับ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 ขอบคุณครับคุณแม่กินข้าวซะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับผม
จ้า จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
ดี
สาธุ
จ้
ค่ะ
สาธุสาธุเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของแม่เรียน
า
ไว้ให้แคปหน้าจอครับเด็ดๆเนาะครับเนาะ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่เลียนครับ เห็นแดงจึงคืงครับแดงเลยครับ ผีหน้าเอาแมงกินูนมาให้เต็มกุอายะครับท่านผู้ชม แล้วก็ให้เลขมาสามศูนย์กับเจ็ดเก้า สามศูนย์นี่พี่หน้าเน้นว่าต้องล่างแท้ๆมาล่างเพิ่นว่า แต่ก็บ่แน่บ่นอนเนาะครับท่านผู้ชมเฮาก็กันไว้ทั้งสองทาง ทั้งล่างทั้งบน เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สามศูนย์ ศูนย์สามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะครับฝันเมื่อคืนนี่ฝันแบบด่วนๆครับท่านผู้ชมฝันจะๆจังๆเพิ่นว่า อันนี้เป็นเลขชุดเก่าครับ เลขชุดเก่า เลขวันอาทิตย์ก่อนนี่ครับไม่เลี่ยนฝันวันอาทิตย์ก่อนนี่เนาะครับเนาะเป็นเลขสามตัว สี่สองห้า สี่สองห้า กับสี่ห้า กับสี่ห้า ผ่านมาสองสามคืนก็บ่ฝันหยังอีกครับ แบบนิ่งๆว่าวะก่อนคืนวันพระมื้อเดียวคืนเดียว เจ็ดเก้าแดงจึงคืนสามศูนย์แดงจึงคืนครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง เอาไปซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะบัตรหาได้รางวัลใหญ่ครับไม่เลี่ยนครับก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้า คันถ้ามีความเคลื่อนไหวผีหน้ามาบอกแนวใดบ่าวแอมเราทงกะสิรายงาน เอฟ ซี ให้ฟังแบบด่วนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ